จับ spy ในหนึ่งคำ
เริ่มครับ
นิ้ว
คลั่ง
งอก
สายฟ้า
มัน
กูว่ากูว่าเข้าเข้าแล้วนะ
มัน มันมันชัดนะ
อืม
อืม
เออชัดอยู่
ผมว่าชัดนะ
จริง จริงจริง
เอาเลยไหม
ครับ
หนึ่งสองสามชี้นะ
ครับ
เออ
เออ
หนึ่งสองสาม ไปเลยคุณคือ spy
ไอ้โน้ต
ใช่หรือไม่ไอ้โน้ตเป็นเหรอเพราะอะไรอ่ะ
เป็น spy นิ้วไง
นิ้ว
เออ
เออ นิวสกาเมนเดอร์ไม่ไม่มีในเรื่องนี้
อ๋อนั่นแฮร์รี่
ไม่ใช่
อันนั้นเออแฮร์รี่
โอ้ ไม่ใช่แฮร์รี่ด้วย
ไม่ใช่แฮร์รี่ด้วย
มึงว่าอะไรงอก
ไม่ใช่ผมพูดว่าคลั่งผมพูดว่า
ไม่กู เออ
คลั่ง
คลั่งนี่งอก
กูงอก
สายฟ้า
อ่า
เออ
แล้วนิ้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
จริงว่ะ
อ่าอ่าเฉลยมาเป็น spy หรือเปล่า
ไม่เป็น ไม่เป็น
ไม่เป็นจริงเหรอ
เออ
เฮ้ย มันสายฟ้าไงวะไม่มึงไม่เป็นแน่ใช่ไหม
เป็นจริงด้วยเหรอ
เอา เท่ากับว่าดอลลี่นะครับโดนโหวตถูกดอลลี่มีสิทธิ์อีกหนึ่งรอบทายว่าตัวละครที่พวกผมเป็น
อ่า
มันคือตัวอะไรเรื่องอะไร
ยูจิ จากจูจุสึไคเซน
ยูจิ อ๋อ ผิดครับผม
เออ
คำตอบนะฮะเฉลยคือคาเนกิเคนครับโตเกียวกู
ตะขาบตะขาบตกเกี่ยวกรูน
มันนิ้วไงนะ
มันหักนิ้วไง
หักหิ้วไง
อ๋อเออว่าลืม
อ๋อ
นิ้วเออ
เออมันหักนิ้ว Civilization เจ็ด
เออ
สุดยอดเกม โฟร์ เอ็กซ์ ระดับตำนาน พบกับเหล่าผู้นำในประวัติศาสตร์ ตื่นตากับอารยธรรมทั้ง สาม ยุค ขยายความยิ่งใหญ่ของสยามให้เกรียงไกรวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั้ง พี ซี Console และ Nintendo Switch